จากล่าสุดที่ทาง Yamaha ได้เปิดตัว SR สี่ร้อย ตัวใหม่ตัว Final Edition ในงานมอเตอร์โชว์เลยทำให้หลายคนที่เชื่อว่า SR สี่ร้อย ที่เป็นโฉมสีขาวหรือว่าสีเทาในโฉมก่อนหน้านี้ รู้สึกผิดหวังกับ Yamaha จนมีข่าวลือหนาหูนะครับว่าตัว Final Edition ตัวนี้นะอาจจะไม่ใช่ Final จริงๆ อาจจะมีสีใหม่ที่เป็น Final Edition กว่าในปีถัดไป เพื่ออัพราคาเพิ่มขึ้นไปอีก เพราะว่าตัว Final Edition ล่าสุดเนี่ยมีการบวกราคาเพิ่มมาอีก สามพัน บาท เป็น สองแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท ซึ่งเรื่องราวนี้มีความเป็นจริงมากน้อยแค่ไหน และไอตัว Final Edition ที่เพิ่งเปิดตัวมาเนี่ยจะเป็น Final Edition จริง ๆ หรือเปล่า หรือว่าจะมี Final Edition กว่าอย่างที่เขาว่าไป เดี๋ยวในคลิปนี้เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Jast Sreepomsa Channel นะฮะสำหรับใครที่ติดตามช่องผมมาในช่วง สองสาม ปีมานี้นะผมได้รีวิวแล้วก็พูดถึง SR สี่ร้อย ค่อนข้างบ่อยนะฮะ เพราะว่าส่วนตัวผมนั้นผมเป็นคนที่ชื่นชอบรถรุ่นนี้นะครับ มีความหลงใหลและคลั่งไคล้ SR สี่ร้อย อยู่แล้ว ซึ่งผมเองก็ได้มีการติดตามข่าวสารของ SR มาโดยตลอดนะครับ จนทำให้ผมเองเนี่ยเชื่อเหมือนกันนะครับว่าโฉมก่อนหน้านี้นะตัวสีเทาล้อดำกับสีขาวล้อเงินนะเป็นตัวสุดท้ายนะครับ หลังจากที่ขายโฉมนั้นหมดก็จะไม่มีโฉมใหม่เข้ามาแล้ว ผมเองก็คิดแบบนั้นจริง ๆ แต่ก็สังหรณ์ใจเหมือนกันนะครับ ว่าจะเลิกจำหน่ายทั้งที ทางยามาฮ่าประเทศไทยจะไม่มีตัวสุดท้ายไม่มีตัวพิเศษออกมาเพื่อปิดท้ายเหมือนกันกับที่ยามาฮ่าญี่ปุ่นทำเลยเหรอ จนล่าสุดในงานมอเตอร์โชว์วันแรกเนี่ยทางยามาฮ่าก็ได้เปิดตัว SR สี่ร้อย โฉม Final Edition ไป ซึ่งอย่างที่พูดไปในต้นคลิปนะครับว่าโฉมใหม่เนี่ยได้มีการบวกราคาเพิ่มมาอีก สามพัน บาท จากเดิม สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท เป็น สองแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท ก็เลยมีหลายคนตั้งข้อครหานะครับ ว่าอาจจะมี Final Edition กว่าในปีถัดๆไป ซึ่งเรื่องนี้ผมขอยืนยันเลยนะครับ ว่าโฉมนี้เป็นโฉมสุดท้ายแล้วจริงๆนะครับ หลังจากนี้จะไม่มี SR สี่ร้อย แล้วนะครับ เรื่องนี้เป็นการยืนยันของผู้บริหารยามาฮ่าประเทศไทย ซึ่งมันก็สอดคล้องกันกับตัว Final Edition ที่จำหน่ายในญี่ปุ่นในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด-ยี่สิบสอง นะครับ แต่ว่าที่ประเทศญี่ปุ่นนั้นตัว Final Edition เขามีจำหน่ายอยู่ สาม สี ก็คือสีเทา น้ำเงิน แล้วก็ดำ ซึ่งสีเทานั้นจะเป็นสีเดียวกันกับที่จำหน่ายในบ้านเรา ส่วนสีน้ำเงินนั้นจะเป็นลายคนละแบบกับสีแดงที่จำหน่ายในบ้านเรา แล้วก็ผ้าเบาะเป็นคนละแบบกันด้วย ส่วนอีกสีหนึ่งก็คือสีดำ ซึ่งส่วนตัวผมชอบสีนี้มากๆ เพราะว่ามันเป็นดำตัดกันกับน้ำตาล แล้วก็มีแผ่นเพจหรือว่าลายสติกเกอร์ที่เป็นสีทอง ซึ่งสีดำเนี่ยผมมีความรู้สึกว่ามันเป็นสีที่เหมาะที่จะเป็นตัวสุดท้ายของ SR สี่ร้อย ที่เป็นรถคลาสสิก Japan Style ที่มีวางจำหน่ายมากว่า สี่สิบ ปี ก็คือที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาหยุดการจำหน่ายมาก่อนหน้าเราประมาณ สามสี่ ปีแล้วนะครับ แต่หลายคนก็มองว่าหยุดขายในญี่ปุ่นแต่มาขายในบ้านเรา เพราะฉะนั้น Final เขากับ Final เรา มันอาจจะคนละ Final กัน แต่เนื่องจากกฎหมายใหม่ในปี สองพันยี่สิบหก เนี่ย ซึ่งหลายคนน่าจะทราบกันแล้วก็คือรถมอเตอร์ไซค์มากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี จะต้องมีการติดตั้งระบบเบรกที่เป็น เอ บี เอส สำหรับล้อหน้าให้กับมอเตอร์ไซค์ทุกรุ่น ซึ่งเรื่องนี้ Yamaha เอส อาร์ สี่ร้อย ไม่มีปัญหานะครับ Yamaha สามารถติดตั้งโมดูล เอ บี เอส ให้กับ เอส อาร์ สี่ร้อย ได้อยู่แล้ว แต่ปัญหาที่ใหญ่กว่าก็คือกฎหมายเรื่องการควบคุมมลพิษนะครับ เพราะว่า เอส อาร์ สี่ร้อย นั้นโครงสร้างของเครื่องยนต์นั้นมันเป็นโครงสร้างที่มาจากปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด ก็คือ เอส อาร์ สี่ร้อย นั้นไม่ใช่แค่รูปโฉมที่เป็นดีไซน์เก่านะครับ แต่ว่าเครื่องยนต์นั้นก็เป็นดีไซน์เก่าด้วย แต่ว่าก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงพวกระบบจ่ายน้ำมันจากคาร์บูเรเตอร์มาเป็นหัวฉีด ก็ทำให้มีความแม่นยำในการจ่ายน้ำมันมากขึ้น ช่วยลดมลพิษได้ในระดับหนึ่ง หรือแม้แต่ล่าสุดในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เนี่ย ประเทศไทยก็ได้มีการเพิ่มมาตรฐานไอเสียขึ้นอีกระดับหนึ่ง ซึ่งทางทีมออกแบบของ เอส อาร์ สี่ร้อย นั้นก็ได้มีการแก้ไขโดยการใช้วิธีล็อกปีกผีเสื้อไว้ เพื่อให้กำลังสูงสุดของเครื่องยนต์นั้นต่ำลง ทำให้สัดส่วนการวัดมาตรฐานไอเสียนั้นต่ำลงไปด้วย แต่ว่าวิธีนี้มันทำให้ เอส อาร์ สี่ร้อย นั้นถึงจะมีขนาดเครื่องยนต์ สี่ร้อย ซีซี ก็จริง แต่สามารถทำความเร็วได้เพียง หนึ่งร้อยสิบ หรือ หนึ่งร้อยสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งใครที่เป็นสายเดิม สายที่ไม่ตกแต่งดัดแปลงอะไรเนี่ย เขาก็บ่นกันนะครับ เพราะว่ามันวิ่งได้น้อยเกินไป กำลังขี่มาดีๆที่ แปดสิบ แล้วอยากจะเร่งแซง แต่มันบิดไม่ขึ้น บิดไม่ออก เพราะมันถูกล็อกปีกลิ้นผีเสื้อไว้ แต่ว่าล่าสุดของมาตรฐานไอเสียที่จะมาพร้อมกับกฎหมายระบบเบรก เอ บี เอส เนี่ยจะเป็นการยกระดับมาตรฐานไอเสียขึ้นไปอีก ซึ่งไม่ว่าจะล็อกคันเร่ง ล็อกการฉีดน้ำมัน หรือทำยังไง พื้นฐานของเครื่องบล็อกนี้ มันก็ยังไม่ผ่านอยู่ดี คือทีมวิศวกรหรือว่าทีมผู้ออกแบบ Yamaha เอส อาร์ สี่ร้อย เนี่ย เขาพยายามแล้วนะครับ พยายามที่จะทำตัวรถนั้นให้มันสามารถทำตลาดต่อไปได้ แต่มันถูกจำกัดด้วยเทคโนโลยีของเครื่องยนต์สมัยเก่านี่แหละ มันเลยทำให้ทางวิศวกรหรือว่าทีมออกแบบทำอะไรเยอะมากไม่ได้ เลยทำให้ เอส อาร์ สี่ร้อย นั้นจะกลายเป็นตำนานจริงๆในปี สองพันยี่สิบห้า นี้อย่างแน่นอน แต่ทีนี้ความน่าสนใจของ Final Edition เนี่ยที่ผมรู้สึกเซอร์ไพรส์ก็คือเรื่องของสีรุ่น Final Edition เนี่ยเขาเป็นสีที่ทำเลียนแบบตัว เอส อาร์ ห้าร้อย ที่เป็นโฉมแรกของ เอส อาร์ ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด นะครับ ก็คือโฉมแรกในปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด ก็เป็นสีแดงนี่แหละ แล้วก็เป็นลายสติกเกอร์สีทองมีคำว่า Yamaha เหมือนกัน รวมถึงสีเทาด้วยนะครับ สีเทาก็เป็นลายคลาสสิกจากอดีตนะครับ ที่มาทำการรีเมคใหม่เพื่อขายเป็น Final Edition ซึ่งผมมองว่ามันเป็นการทิ้งทวน เอส อาร์ สี่ร้อย ได้มี story มากๆ ก็คือสำหรับใครที่เป็นสายสะสมเนี่ยน่าจะเข้าใจสิ่งนี้ดี เพราะว่าในแต่ละปีของ เอส อาร์ สี่ร้อย นั้นเขาก็จะมีสีเฉพาะไม่ว่าจะเป็นสีครบรอบ สิบ ปี ห้าสิบ ปี หกสิบ ปี หรือว่าครบรอบขายในประเทศไทย ห้า ปี สิบ ปี หรือมีรุ่นพิเศษอะไรเนี่ย ทาง Yamaha เขาจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงตัวชิ้นส่วนหรืออะไรนะ แต่ว่าจะมีการทำสีนี่แหละ ให้มันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะว่าสีนี้คือรุ่นในปีนี้ สีนี้คือ story แบบนี้ซึ่งส่วนตัวผมนะครับ ผมชอบสีแดงนะ เพราะว่ามันดูสวยนะ มันดูเปล่งประกายดี สีแดงตัดกันกับเบาะดำ ตัดกับเส้นสติกเกอร์สีทองเนี่ย มันดูสวย มันดูลงตัว น่าเก็บสะสมมากๆเลย คือต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะครับว่า เอส อาร์ สี่ร้อย เนี่ย ถ้าให้เอาไปใช้เป็นรถใช้งานประจำวันเนี่ย มันก็ใช้ได้อยู่นะครับ แต่มันอาจจะไม่สะดวก อย่างแรกเลยก็คือระบบสตาร์ทนะครับ ที่เขาเป็นแบบสตาร์ทเท้าอย่างเดียวนะครับ ไม่มีสตาร์ทไฟฟ้า เพราะฉะนั้นคนที่จะใช้ SR สี่ร้อย ในชีวิตประจำวันเนี่ย คุณจะต้องชื่นชอบมันจริงๆนะครับ ชื่นชอบ SR สี่ร้อย จริงๆ ส่วนกำลังของเครื่องยนต์ที่เป็น สี่ร้อย ซีซี นั้น เนื่องจากเป็นเครื่องบล็อกเก่าบล็อกโบราณ เลยทำให้กำลังของเครื่องยนต์นั้น มันอาจจะไม่ได้มีกำลังเยอะ หรือว่าแรงเหมือนกันกับพวกรถ สามร้อย ซีซี หรือว่ารถ สามร้อยห้าสิบ ซีซี แบบใหม่ๆนะครับ คือถ้าเกิดใครมองหาความแรงจากรถเดิมๆเนี่ย SR สี่ร้อย ไม่ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ แต่ผมเชื่อว่าสำหรับใครที่เล่น SR สี่ร้อย เนี่ยจะเข้าใจข้อจำกัดต่างๆของ SR สี่ร้อย อยู่แล้วนะครับ คือมันจะเป็นรถในแนวที่ว่าคนบ่นเขาจะไม่ได้ใช้กันหรอก ส่วนคนใช้เขาก็ไม่บ่นอยู่แล้วนะครับ มันเป็นรถแนวสะสมนะครับ ถ้าคนที่เข้าใจเขาก็จะชื่นชม ส่วนคนที่ไม่เข้าใจเขาก็จะงงๆว่าทำไมต้องจ่ายตังขนาดนี้ ราคารถโบราณสตาร์ทตีนเกือบ สามแสน เนี่ยมันมีความพิเศษอะไร ซึ่งคนที่ไม่เข้าใจก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ ที่เขาจะตั้งข้อสังเกตตั้งข้อสงสัยแบบนั้น เขาอาจจะมีความชื่นชอบอีกอย่างหนึ่งแต่ผมเชื่อว่าถ้าเกิดใครได้ใช้ชีวิตอยู่กับวงการมอเตอร์ไซค์มาสักพักหนึ่งเนี่ยจะเข้าใจเองนะครับว่าพวกรถคลาสสิกอย่าง SR สี่ร้อย หรือแม้แต่ ฮาร์เลย์นะ ฮาร์เลย์ดีเวอร์สันนะเขาจะมีประโยคนึงที่ชอบพูดกัน คือฮาร์เลย์มันไม่ใช่มอเตอร์ไซค์แต่ฮาร์เลย์มันคือฮาร์เลย์ซึ่ง SR สี่ร้อย ก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนั้นนะครับ คนที่ซื้อ SR สี่ร้อย เนี่ยเขาต้องการ SR สี่ร้อย นะครับ เขาไม่ได้ต้องการเทคโนโลยีอะไรนะครับ เขาต้องการความเป็นดั้งเดิมแบบนี้แหละ ต้องการรถที่มีดีไซน์ตั้งแต่โฉมแรกในปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด มาจนถึงปัจจุบันเนี่ย ซึ่งดีไซน์หน้าตาไม่ต่างจากเดิมเลยเนี่ย เขาก็จะเข้าใจในสิ่งนี้นะฮะ ซึ่งต่อให้ทาง Yamaha จะมีการเปิดตัวรถรุ่นใหม่ขึ้นมาทดแทน SR สี่ร้อย แต่ผมเชื่อว่ายังไงสาวก SR สี่ร้อย นั้นก็คงไม่เปลี่ยนใจจากโมเดลนี้แน่นอน ต่อให้รถปีใหม่จะไม่มีขายแล้ว คนที่ชื่นชอบจริงๆ เขาก็จะไปหามือสองอยู่ดี ซึ่งนี่แหละก็คือเรื่องราวของ SR สี่ร้อย สรุปเลยคือโฉมนี้เป็นโฉมสุดท้ายจริงๆแล้วนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจอยู่เนี่ยรีบจับจองเลย